สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องแก้มกินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แนวมันตอนพี่น้องข้าวปุ้นซาวบ้านเฮาน้องแซ่บๆปลาแดกเฮ้ยตวงแง่งพี่น้องปลาแดกนี่สุดยอดต้มน้ำปลาแดกเองคือเก่าค่ะพี่น้องเฮ็ดเองคือเก่าจ้า
แก้มกินแซ่บค่ะ แม่นค่ะ ผักแกล้มของเรา
ผักแกมก็มีอ่ะ
ผักขา
ผักขา
มีสายบัวค่ะ
สายบัวขาดบ่ได้
แล้วก็มีแครอทค่ะ
แครอทของน้องแบม
อันพวกนี้มักกินนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะขาดบ่ได้
แมนหอมวาสันพี่น้องกระเทียมเว้ยสุดยอดมาจ้ามา
แม่น แซ่บๆนำกันจ้า
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ขออนุญาตลงมือเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย
ให้เพิ่นก่อนค่ะ คำใหญ่ๆ
ใหญ่ยังไงบุญเนาะ
คำตาสวด <laughs>
พนมมือตอนนอตาสวดพี่น้องโอ้ยโอ้ย
ห้านิ้วไปโลด
พี่น้อง
<laughs>
อุ้ย
เป็นจั่งใด
หวย
จวดจ๊าด
เชฟเปี่ยมเนาะใช้ผักกระหล่ำลวกความพี่น้อง
โอ๊ยเนี่ย สิได้ใส่ห้านิ้วเพิ่นเนาะ
แคบหมูบ่มีค่ะพี่น้องเขาบ่มาขาย ยัดเข้าไปยัดเข้าไป <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า น้องแบมกับแกมมาคือเก่าพี่น้อง เอาขายจ้าพี่น้อง มันแสบอยู่แต่มัน มองมันกินยากนี่แหละ น้องแบมเพิ่นว่า สิโหดไว้ให้อยู่พี่น้องบ่ให้เพิ่นโหด <laughs> สิบ่ได้อรรถรสว่าซั่น แล้วมานั่งโหดเองบัด แซ่บบ่
สุดยอด
กินแน่อย่าบ่อะไร พี่น้องแต่ว่า
<laughs> สมอยาก
มากินโซ่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาเว้าโซ่เนาะพี่น้องเอ้ย ปาดเขาจังไดเนาะ
คำใหญ่ๆ
กองอยู่พี่เบิดพี่น้อง
เหลืออยู่ฝ่ามือติ
อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ ขอโทษขออภัย ผู้เป็นบ่กินนั่นปลาร้าด้วยนะจ๊ะ <laughs> แต่เรานี่ขาดปลาร้าไม่ได้ เนาะ <laughs> บ่ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นซาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่ได้กินปลาแดกอยู่บ่ได้ เฮ็ดกับข้าวก็ต้องใส่ มันจั่งแซ่บมันจั่งนัวค่ะพี่น้อง
หนูมาลอง น้ำปักพี่น้อง
หานิ้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวมันจังสุดยอด ข้าวปุ้นกิโลหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องสองคน ไม่ได้เนาะมันมีแคบหมูเนาะ
เส้นมันขาดเพราะว่า <coughs> เราเอาใส่น้ำร้อนเนาะ
ต้มน้ำไปแล้วพี่น้องเขานอน มันมีกระสัวข้าวปุ้นใส่ไป เศร้าๆมันเส้นมันเลยขาดนะคะ
กินได้คือเก่าจ้ะ
มาพี่น้อง ขออยากม่วนคำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย คำใหญ่ๆพี่น้อง ขออยากดื้อ
แฮงเผ็ดแฮงแซ่บ แฮงเผ็ดแฮงกิน ถ้าเซากินแฮงเผ็ด
เซาบ่ได้ นี่บ่ทันหรอก <laughs> ว่าอยู่มันก็สีบ่คือหมู่พี่น้อง อร่อย ก็ว่าเขาบ่มาขายสิไปซื้ออย่างอื่นเขาก็บ่มีแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วเนาะ บ่มีหยังล่ะ
พี่น้องก็สิสงสัยเด้ ว่าเป็นหยังเฮาคือกินข้าวดึกซุมื้อ มื้อใดมื้อใดก็ว่าแต่2 ทุ่ม เลิกงานก็ทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อสิหาแนวกินเพื่อสิได้กินได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่น
ก็2 ทุ่มพู้นล่ะค่ะ
เพื่อสิ เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปแล้วให้พี่น้องลงให้พี่น้องเบิ่งก็ ดึกแล้วเนาะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
สู้ไว้พี่น้อง น้องแบมสายสู้ <laughs> ผู้ตัดคลิปของเรา
หัดเฮ็ดไปแล้วจ้ะพี่น้องมือใหม่
มือใหม่ พี่น้องก็สิว่าสีมันบ่เป็นตาแซ่บเด้พี่น้องแต่ว่ามันแซ่บอีหลีเด้ค่ะ แซ่บแบบลาวๆเฮาเนาะ
ถ้าสิใส่เผ็ดเอาสีสันเฮาก็สิกินบ่ได้อีก
แม่น
เอาส่ำนี้พอกินได้อะค่ะ
บักพริกมันเผ็ดพี่น้อง คันแม่นชูรสมันเพิ่มสีสันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> งามแล้วพี่น้องปันใส่หลายแซ่บหลาย
มีผู้อยากเข้ากล้องนำเด้อค่ะ แต่ว่าอั่นกล้องมันหั้นบ่เห็น เห็นแล้วบ่คะพี่น้อง <laughs> โผล่ขึ้นมาแล้วเด้อค่ะ
เฟอร์กี้แมวมึนค่ะพี่น้องฉายา มึนอีหลีดื้ออีหลีแต่ว่า ฉลาดพี่น้องบ่ได้ย่องแม่เจ้าของเนี่ย
รู้จักความล่ะค่ะ
แม่น
ว่าสิตีนี่ฟ้าวหาหม้องลี้เลยค่ะ
เผ็ดอยู่เด้เนาะปากแดง
ใส่บัวอีกบ่
เอา
ยาวๆค่ะสายบัว ปะนะว่า แบ่งครึ่งเลยได้อค่ะนี่
ไงเงา มันแสบกว่า เสียงยำนี่พี่น้อง นั่งเบิ่งคลิปเจ้าของไปก็อยากไปพี่น้อง อยากแห้งมื้อนี้โอ้ยข้าวปุ้นซาวว่าซั่น จัดคักๆเบิ่งกันนะ
อืม
สดน้ำสุดยอดเลย กลมกล่อมแห้งเลยมันเค็มเค็มแห้งเค็ม เค็มแบบเค็มข้นนะน้อง พี่น้องเบิ่งสีปลาแดก เห็นบ่บุ
ผู้กำกับ นอนเบิ่งเฮากิน <laughs> ผู้กำกับเฟอร์ ก้านใหญ่ๆหวานๆสายบัว แช่ตู้เย็นแห้งคักเนาะแห้งกรอบ
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บสมชื่อพี่น้องเอ้ย เผยข้างพี่น้อง เริ่มละ เริ่มละ
เริ่มอิ่มบ่
เริ่มเป็ด พี่น้องที่ปลาแดก ดำมาสั่นพี่น้อง
มาสดนะ สุดยอดเลย
ระวังเด้อ ระวังมันแสบ <laughs> มันแสบแห้งอย่าหาว่าบ่บอก
แซ่บอีค่ะ น้ำมันสิบ่เบิด สมอยาก น้ำลายแตกสดๆแต่วางเว้นล่ะ
เทื่อหน้าสิให้ถ่ายผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียวซะ
แม่นหยัง ให้มันกวางบ่
บ่เปิดโอกาสให้กินเลย พี่น้อง เบิ่งก็ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็กินอิ่มกินแซ่บมีความสุข ก็ถือว่าเฮาประสบความสำเร็จในการกินแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ กะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่กินแบบว่าบ่สุภาพนะพี่น้อง ใส่มือก็ใส่โพดใส่ฮ้ายพี่น้อง
ใส่ห้านิ้ว
แม่น กะขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ